มา
มาเราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
มาดูรีวิ ว
วันนี้นะคะจะมาแนะนำซีรีส์ที่เป็นที่พูดถึงอย่างมาก Move to Heaven
เป็นซีรีส์เกาหลีฉายทาง Netflix แล้วก็มีทั้งหมด สิบ ตอนค่ะ
อืม ตอนละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่เพิ่งลงไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนี้เอง
อืม
แล้วก็ได้รับเสียงเล่าลือเสียงเล่าอ้างว่า
เปลืองทิชชู่มากๆ
ทิชชู่หมดม้วนนะคะ เรื่องนี้ นักแสดงได้แก่อีแจฮุน พระเอกเรื่อง Taxi Driver นั่นเอง
สุดที่รักของฉัน
ทังจุนซัง ซึ่งเป็นน้องเล็กของสี่ทหารเกาหลีเหนือจาก Crash Landing on You นะคะ แล้วก็ฮงซึงฮี
คิวๆ
แถมยังสมทบด้วย cameo มากมาย ทั้งไอเต้าอีแจอุก ซูยอง เอส เอ็น เอส ดี เรื่องนี้นะคะมีที่มามาจากหนังสือชื่อเรื่อง Things Left Behind
อืม
ของคนเกาหลี ซึ่งเป็นคนแรกที่ทำอาชีพเก็บข้าวของของผู้ตาย คือ Move to Heaven เนี่ยเป็นชื่อบริษัทรับทำความสะอาด
อืม
แต่เป็นบริษัทที่ทำความสะอาดของเกี่ยวกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยที่ญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยอาจจะไม่อยากทำ
อืม
เขาก็จะมาเก็บของเนี้ยไปให้ เรื่องนี้นะคะ ลงจอ Netflix ทีเดียว สิบ ตอนรวด ได้รับรีวิว สิบ เต็ม สิบ ร้อยเต็มร้อยทุกที่นะ ตอนแรกเราเนี่ยไม่กล้าดู เพราะว่ากลัว
กลัวร้อง
กลัว กลัวทิชชู่ไม่พอ ก็ขอบอกไว้เลยตรงนี้นะคะว่าทิชชู่ไม่พอจริงๆค่ะ
ไม่พอ
<laughs> พกผ้าขนหนูไปเลย แต่ว่ามันเป็นความแบบเศร้าแบบซึ้งอ่ะ มันเป็นความอบอุ่นนุ่มนวลนะ
อืม
มันไม่ได้เศร้าแบบหน่วงบีบคั้นจิตใจขนาดนั้น
อืม
Move to Heaven เนี่ยเป็นบริษัทรับเคลียร์ข้าวของของคนตาย ซึ่งดำเนินกิจการโดยสองพ่อลูก
อืม
ฮันจองอู และฮันกือรู ซึ่งหนุ่มน้อยฮันกือรูเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบ แต่เขามีอาการ Asperger Syndrome
คือโรคอะไรคะ
มันเป็นกลุ่มเดียวกับอาการออทิสติกแต่ว่าเขาจะมีระดับสติปัญญาที่เหนือกว่า
อ่า
แล้วก็มีความสามารถเห็นอะไรครั้งเดียวแล้วคือจำได้หมด
อืม
อืม น้องกือรูเนี่ยชอบไปยืนอยู่หน้าแท้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรโอเค
แทงน้ำ
ไอแบบปลาแบบ
ตู้ปลา
มิวเซียมใหญ่ๆเลยอะ
อควาเรียม
เออโอเค
เล่นเดาคำอยู่ไง แทงตู้ปลา อควาเรียม
เก่งมากค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะแบบจำปลาได้ทุกตัวในนั้น คือเห็นก่อนผู้ดูแลว่ามีปลาตัวไหนที่เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ อาชีพในการเคลียร์ข้าวของของคนตายเนี่ยมันมีจริงที่ญี่ปุ่นและเกาหลี
อื ม อืม
อืม Move to Heaven เนี่ยแตกต่างจากบริษัทอื่น ตรงที่พ่อจะสอนกือรูเสมอว่าแม้แต่คนตายก็ยังพูดได้ผ่านทางสิ่งของที่เขาเหลือไว้ แล้ว Move to Heaven ก็จะส่งต่อสิ่งของนั้นๆให้กับคนที่ยังอยู่ต่อไป
ส่งเงินมาให้ฉันบ้างก็ได้
แกมันมีเคสหนึ่งแบบเป็นคุณแม่อายุเยอะเออ ลูกก็แบบเอาเงินมาไปเก็บเอาเงินมา
อืม
เงินอยู่ใต้แบบฟูกซึ่งแบบคุณแม่นอนตายอ่ะเออ
โอ้
แล้วน้องกือรูคือเอาไปผ่านน้ำยากระบวนการเพื่อกลายเป็นแบบแบงค์แบบแล้วก็เอามาให้ลูกอืม
อืม
วันหนึ่งพ่อของกือรูก็จากไปอย่างกระทันหัน
เอ้า
คือจริงๆพ่อรู้ตัวแบบเหมือนเป็นโรคหัวใจอืมแล้วก็ทิ้งสมบัติก็คือลูกชายตัวเองนี่แหละกือรูกลับบ้านแล้วก็บริษัทเอาไว้ให้กับคุณอาน้องชายต่างพ่อโจซังกูคุณอาแท้ๆซึ่งเพิ่งออกจากคุก
อืม อีแจฮุนใช่ไหมเพราะว่าเขาโดนจับเข้าคุกไปในแท็กซี่ไงก็เลยออก <laughs> ออกมาเป็นอาของกือรู
ใช่ ไม่ใช่ <laughs> เออ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยคุณอานี่ก็คือแบบเกกมะเรกเกเรสกปรกซกมกเลอะเทอะเป็นนักมวยเป็นโน่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือรู้ให้คำนิยามว่าเป็นคนดีที่น่าสับสนทั้งคู่นี่ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้อย่างน้อยสามเดือนคุณอาถึงจะได้เป็นผู้ปกครองโดยชอบธรรมนะ
อืม
โดยที่ข้างบ้านก็มีสาวน้อยชื่อนามูคอยช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องให้ว่าคุณอาคนนี้มาดีแน่หรือเปล่าอืม ซีรีส์จะพาเราไปรู้จักชีวิตของผู้คนมากมาย คือถึงแม้มันจะเป็นเรื่องการส่งสารหลังความตายนะ แต่ฉันคิดว่าจริงๆสิ่งที่ซีรีส์สอดแทรกเอาไว้คือชีวิตต่างหาก เพราะว่าคนคนหนึ่งที่เรารู้จัก เขาอาจจะเป็นพนักงานเข้าใหม่ แต่ก็เป็นลูกชายที่รักของพ่อแม่ คุณหมอลูกชายที่ไม่ได้ดั่งใจพ่อแม่ก็เป็นคนรักของใครอีกคน ผู้หญิงที่ถูกแฟนหนุ่มตัวเองฆาตกรรมก็เป็นคุณครูอนุบาลที่เด็กๆรักเหมือนแม่ คุณปู่รปภก็เป็นคนสอนงานผู้บริหารยักษ์ใหญ่มาแล้ว ทำให้เราได้สัมผัสกับคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ผ่านการเก็บกวาดคดีของผู้เสียชีวิตของสองอาหลานนั่นแหละ เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ที่ดีมากๆ แล้วนอกจากนั้นนะแกคือเขายังสอดแทรกเรื่องราวของวัฒนธรรมเกาหลีเอาไว้ด้วย คือเราจะเห็นเลยว่าหลายๆเคสเนี่ยคือการใช้ความรุนแรงมันเป็นเรื่องปกติ
ปกติ
แต่มันไม่ใช่เรื่องที่สมควรยอมรับได้ แล้วก็มีเรื่องความรักของของผู้ชายกับผู้ชาย ซึ่งปกติอะเกาหลีจีนเขาจะไม่สามารถพูดถึงได้ตรงๆเรื่องนี้คือมันไม่ได้มีฉากสวีทหวานนะ
อืม ไม่ยอมรับอืม
แต่มันเป็นเรื่องของแบบความรู้สึกลึกซึ้งที่มนุษย์สองคนมีให้กัน อืม ซึ่งนักแสดงก็คือถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก เรื่องนี้พกผ้าขนหนูกันไปเลยนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง คือมันไม่ได้หน่วงแบบใจจะขาดแต่น้ำตาซึมไปกับคุณค่าความเป็นมนุษย์นะ แล้วก็นักแสดงที่แสดงเป็นคุณพ่อเนี่ย แค่ออกมาแต่ละซีนคือฉันก็แทบจะน้ำตาหยดแล้วว่าแก คือเขาถ่ายทอดความรู้สึกทางสายตาแบบได้ดีมาก เป็นสายตาแห่งความอบอุ่น เรียกว่าเรื่องนี้ก็ดังเปรี้ยงเหมือนกันนะ ได้ข่าวว่ามีการพูดคุยว่าจะสร้างซีซั่นสองด้วย คือความละเอียดในทุกๆซีนที่ผู้กำกับใส่มาเนี่ยมันสร้าง Impact อย่างมหาศาล เราไม่ต้องไปตีความอะไรให้ลึกซึ้งวุ่นวายนะ แค่เราดูตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะเข้าใจได้เองด้วยแบบหัวใจจริงๆ คือมันทัชมาก ซีนมันแบบง่ายๆมากแก คือแบบเด็กหนุ่มที่พยายามจะแบบทำให้ตัวเองสะอาดก่อนเดินเข้าไปซื้อของ เพราะว่า มีสาวที่ตัวเองชอบ ถ้าใครที่ดูแล้วไม่ร้องไห้นะคะ เราขอท้าว่า อี พี แปด ไปต้นไปเนี่ยไม่ร้องก็ต้องร้องแล้วนะ คือพ่อกับคุณอามันก็มีเรื่องราวลึกซึ้งอยู่เบื้องหลังในนั้น
เพราะงั้นก็ควรไปดูนะคะ แนะนำว่าไปดู
ควรค่าแก่การดูนะคะ คือดูจบแล้วแบบรู้สึกว่า เออ เราควรจะทำดีต่อกันให้มากๆเข้าไว้นะ อืม ถึงเราจะโกรธใครมากมายจริงๆเขาคนนั้นน่ะ ก็มีความสำคัญกับคนอื่น มีคุณค่าในตัวเองทุกๆคนค่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ เรื่องนี้
Move to heaven
อืม
บ๊ายบาย